เดินถอยหลังเดินถอยหลัง
นี่
ร้อน
<laughs> ครับ นี่ครับ การที่จะอบฟางได้ครับมันเหรอ ฮ้อน
เออ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแบงค์ครับช่วงวิถีคนอีสานนะครับวันนี้ ผมกับสิมา เฮ็ดไก่อบฟางนะครับวันนี้ ในขั้นตอนแรกก็ต้องก้นหลุมกันนะครับ นี่ครับผม ก้นหลุมเพื่อที่จะเฮ็ด เป็นหลุม จุดไฟไหมครับเอาไก่วางลงข้างล่าง อบไก่ไหมครับไก่อบฟางวันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับไก่มื้อนี้เมนูไก่อบฟางมื้อนี้นะครับ
คือบอกใส่จานน้ำใส่จานออกมา
เห็นว่า ใช่
ไก่ตัวใหญ่ครับซื้อมาจากตลาดครับ
ไปหาเอาตะไคร้ข้ามา
อันนี้ก็แผนก
เปีย
ปรุงนะครับผม
กำลังทำพิธี
นี่เรื่องจริง
กำลังทำการปรุงนะครับ
เรื่องจริง
ทำเคียง
นี่ครับ
แห้ง นี่ อันนี้ขอบคุณ
นี่ครับวัตถุดิบ
ใหญ่คือเอากินรถเนี่ยอาจารย์นะมันไม่มีผู้กินดิ
นี่ครับเซียนศักดิ์ครับวันนี้ เป็นคนคัดสรรเมนู
เทลงเลย 5 บาท
เทหมดเลยนะ
เดี๋ยวตัด จะหนักไป
เป็นคนคัดสรรเมนูนะครับวันนี้นะฮะ นี่ครับ เมนูคือเมนูอย่างมือเนี่ย
เมนูไก่อบฟางนะครับเด้อ
นี่ก็
พี่น้องเอ้ย ผมกินรถกับว่าใส่ไรหรอก5 บาท <laughs> แต่4 บาทก็ยังกินบ่เบิด
เนี่ย การปรุงนะฮะ
เต็มกล้องมากอก
นะ
วิธีบ้านๆครับ
โอ้ยแต่ของ
แล้วครับเบิ่งจากการตำครับ ทำลายโคกแตกด้วย ครับ จะใส่หลายนี่เพก
เฮ็ดมันน่ะแซ่บเลย
โอ้มันแสบอยู่เล็กน้อยกินดิ นี่นะครับ
มันเหี่ยใส่
เทหยิบกระพองกันครับ
ก็เป็นหยังถือว่ามันเหี่ย
ครับต่อไปมาเบิ่ง เส้นหลักด้วยครับ ครับเส้นหลักกำลังเห็นอย่างครับ นี่ครับผม นี่ครับกำลังล้างไก่ครับ
ไม่เอาเนาะไป
ไหนไก่ตัวใหญ่บ่ยกโจ้เลย
บ่เห็น
นี่ นี่ไป
เอาลงมาให้ใส่ เอาลงมาให้ใส่
อันนี้เห็นยังเนี่ย
อันนี้คือไก่อบ ไก่สิอบฟางนะครับเด้อเอาปิดงุ้มแล้วก็ตามขั้นตอนก็คือนี่ละไก่นี่ละ
ได้เลย
เดี๋ยวให้เบิ่งกันมา ไก่อบฟางนะครับเด้อตัวบอกไงไปซื้อ100
นี่นะครับ
กิโลเลยไปหัวกะมาเลยครับ100 กิโล ตัวบอกไงมากินน้ำกันนะพี่น้อง
นี่นะ ยกนิ้วโป้นะ
มาพี่มา
นิ้วโป้ action <laughs> นี่นะครับ
<laughs> เป็นเสียบบ่
ไก่ เอา
เสียบไปด้วยเนาะ
อันนี้ก็ เวลา6 โมงแล้วนะครับ ตะวันตกดินแล้ว นี่ครับ ตอนนี้กำลัง รอ วัตถุดิบด้วยครับ กำลังล้างขวดอยู่ พี่น้องก็อดใจรอสักครู่ด้วยครับผม จะได้ชมจากน้อยนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว งั้นพี่น้องผู้ใดเบิ่งที่เบิ่งอยู่ทางบ้านหนาวไปครับ คอมเมนต์บอกกันเด้อครับ มืดคัก นี่ครับ การที่จะอบฟางได้ก็ต้องมีขวดด้วยครับเป็นตัวสีเสียบเข้าไปในไก่ นี่นะ ไหนโชว์ขวดดิขวดยังเนี่ย
กดไว้ครับ
นี่ครับ
ไว้บ้านนอก
คนที่อยู่กับขวดเยอะๆจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ไปทุกที่ต้องมีขวดไปนะ
โอ้
ครับกำลังเฮ็ด อยู่ด้วยครับตอนนี้กำลังทำวิธี
นี่
ก่อไฟ
ยาวใส่หลายๆมันสิ
เอามาอบด้วยครับ นี่ครับ อันนี้อยู่กับใครครับ
นะอย่าไปทิ้งอย่างมัน
ขออภัยในความมืดด้วยครับพอดี มันเห็ดสาครับ
หัวข้างหลัง มันย้ำเอาหัวเขา
เขายกขึ้นเลย
ที่ดิน
บอกเขาอยู่สูงกว่าขี้ดินอยู่
อย่าที่ดินใหญ่มาขูเลย
ขี้ดินอาจจะลงน้ำมาสิมันบ่ลงไกลนอกจากไก่สิลมโลกเฮียเลยแล้วก็อดกินเลย
อันนี้ มันก็บ่รู้กันนะเด้อครับว่าผู้ใดเป็นคนคิดสูตรเด้อครับ
เดี๋ยวไปเอาเพียง
อันนี้ก็มืดแล้วพี่น้อง มืดเลยคือเลย เป็นได้บ่ล่ะอบฟาง พี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์ได้เด้อครับ คันเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดคันเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ด นี่ครับ อันนี้เซียนอะไรครับ
เซียนบิ๊กครับ
นี่นะครับ มันก็สิเป็นมืดได้เด้อครับพี่น้อง ว่าล่ะ ตะวันตกดินไปแล้ว ต้องถมนะครับการ ที่จะอบได้ถมให้มันแบบ ว่ามีควันเข้าไปข้างใน คันควันเข้าไปมันสิเหี้ยครับมันเอาดินเข้าไปนำไหมครับ กินบ่ได้ ต้องใส่วิธีรีตองนี่ครับ ลางคนก็มีสูตรไผสูตรมันนะครับ คนละคนคนเฮ็ดนี่มันสิบ่คือกันนี่ครับมันสิมีสูตรไผสูตรมัน กำลังจะไป หอบเฟียงด้วยครับ เพื่อจะมาอบไก่มื้อนี้ นี่ครับพนักงานสิไปหอบเฟียงนำกัน หอบไสเนี่ย มืดคัก นี่ครับ อันนี้ก็เป็น บ้านสวนด้วยก่อนด้วยครับ นี่นะครับ
200,000ว่าแล้วครับ
สัมผัสนะ
สัมภาษณ์หนะครับนี่เขาจะไปใส่ครับเดี๋ยว
เขาสิไปเอาเฟียงครับบ้านข่อยเอิ้นฟางพะนะ
อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ที่ที่เราจะไปขนฟางนะฮะนี่นะฮะ บอกไฟไหม้จากคน
ต้องไปเลย ครับ เดี๋ยวไปเห็นหงไฟ
สวยอย่าง
เซนบิ๊กครับเซนบิ๊กนี่
มีหน้าที่อย่างนี้มีหน้าที่อย่าง
มีหน้าที่ เบื้องหลังครับเบื้องหลัง เบื้องหลังอย่างเดียวครับ
ดีครับฟางที่เขาจะเอา
อันนี้มันฟูอยู่ซื่อๆ
ก็บอกไฟมาไม่ได้ซื้ออยู่ เอา
เดี๋ยวมือมันเสียกัน
แม่งในได้หลายไม่งูเลย
โอ้ปวดเลย มันหลักเสียง
อันนี้เฟียง เส้นหลักนะครับผม มาเห็นเฟียงมาเห็นเฟียงบ่ได้ดิ บ่ได้มาหลักเฟียงเด้อครับ
นี่เสียงหลัง
ที่เข้าใจผิดเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
เสียงกับเสียงหลักกูหลาย ว้าย เราตั้งหุ่นอะไรอีบิก ถืออะไรด้วย
ไปครับ นี่ครับ พอเฮ็ด
ที่2 ทุ่มนั่นถ้าได้จุดไฟ
สุดท้ายอีกแล้ว
พอป่ะเลย
ฮะ
เมื่อเนี่ย สายหัวสาย
ไปแล้วก็
นี่ครับ
มันก็เบาเลย
เดี๋ยวเฟียงเราก็
เอาเพียงเนาะ
ไปบ่งอบไก่ครับผมไป
เดินถอยหลังเดินถอยหลัง
ไปละ
กูว่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวเห็นกองเขา สิเลียนเขากองพี่นะ
เนี่ยไฟติดแล้วนะครับผม
อย่างนั้นยิบหาย
เดี๋ยวแม่นเสียเลยไกลมาแต่ว่าล้างเดือด
มีใครดิเอาไปใครดิ หน้าปกหน้าปก ต้องเอาเฟี้ยงออกจากกองไฟแล้วเพราะมันจะลามไป นี่ครับ สีดับแล้ว
แดงปิด แดง
นี่นะครับ ไฟกับตรงแรงนะครับประมาณนี้ นี่นะครับ กำลังจะใส่อีกกองนะครับ
ไปเสียงครับ
มันเป็นรอบๆที่ครับผม
เดี๋ยวตอนที่เอาน้ำมาหัวใส่ความเลย
เป็นรอบๆเนี่ยควันขึ้นแล้วครับ
โอ้กูอยากเอาบังมาเด้โอ้หลอดมา
โอ้ย นี่ครับ
ต้องคุยต้องคุย
ไฟขึ้นแล้วครับผม
ถ่ายเลยบัดนี้
มาหน้าโปรไฟล์ละ หน้าโปรไฟล์
มา โอ้ยถ่ายได้ไหมฮอนเลยดิ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นี่นะครับ <laughs>
มันจะได้ย่างแทนไก่เลยนี่
นี่นะครับ เป็นวิถีของคนอีสานนะครับผม ไปพี่น้องกันล้อเบิ่งตอนมันแล้วได้ครับผม ไป นี่ก็
นี่ควม
ในเวลา
ขอก่อนแน่
สมควรแล้วได้ครับผม
ขอก่อน ว่ามีไผอยู่ข้างในบ่
แฮ่
ในเวลาสมควรแล้วได้ครับ
เดี๋ยวตั้งได้เรียนกันอยู่
สุกปะครับ <laughs> สุกที่ใหม่ครับ มีสองอย่างซะนี่
ใหม่แน่ว่าใหม่แน่เถอะละ
แล้วเบิ่งฮอตตอนนี้คอมเมนต์ไว้ด้วยครับว่าสุกหรือไม่ นี่ครับ กำลังครับ ยังไง
อันนี้กับ
จะไปจะไป
หม้อคำกันเลย
จะไป จะไปจะหมอไว้ จะหมอไว้
ฮ้อน
มันตีลม ก่อน
ว้า ฮอน
หัวมึงเอ้ย
เฮ้ยสุกว่ะ
ลุก
ไปล่างไปล่าง
ไปละ
ล่างกับเครื่องออกเบิด
บอกทางเดียวน่ะ
เอาขวดออก
ขวดร้อนนี่รักฮอน ฮอนรักฮอนเบิดเลย
อันนี้มาใหม่
หอมหอม
รายการครับรายการ
เดี๋ยว เอาไม้เจ้า มันออกก่อน
นี่มันถึกดินเนี่ยครับตอนนี้
น่ะบ่แม่นหรอก
เดี๋ยวสิ
ได้ว่าลูก
ไม่
ไปซับเลยฮะ
บอกคนเบิ่งแนว
โอ้ยขอโทษนะครับเด้อไก่กันบ่สมบูรณ์ปานใดไก่อีหลีล่ะ
เหมือนอะไรเลยว่ะ
แต่ผู้ย่างนี่บ่สุกปานใด
ไก่ใหญ่วิเชียรเลย
ไก่มาหันมันสุกมันเป็นอันกินเลยยังเด้
นี่แหละฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อบ่สุกปานใดดอก
เกิด กระทันหันด้วยครับผม ไก่ บ่สุกครับ
ร้าน ไก่หัวก็เกิด
นี่ครับเกิดเหตุกระฉุกเฉินกระทันหันครับเนื่องจากไก่บ่สุกด้วยครับผมก็เลยเปลี่ยน แนวมาเฮ็ดเป็น ย่างไก่ด้วยครับ
ดังไฟเลย
นี่ครับตอนนี้กำลังเกิดดังไฟด้วยครับผม
ดังไฟก่อนนะจังยา
พนักงานคนดังเนี่ยครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าคนดังใช่ไหมครับ
แต่ว่าผมว่าย่างผู้พัน
คนดังไหมเนาะ ฮะ
เงียบเงียบอยู่เลย
คนดังคนดังมาเนี่ย นี่ครับคนดังนะครับผม
เงียบดูเลย
คนดังนะฮะคนนี้ นี่ช่างคนดังบ่
ฮะ
คนดังบ่ นี่ครับ
ดังบ่
อันนี้บ่คนดังนะครับอันนี้คนสับไก่นะครับคนดังอยู่ทางผมครับ อันนี้ก็ กำลังจะ
สองตัวเลยนะย่าง
ย่างอยู่นะครับผม
นี่นะเขาย่าง
ไก่ที่เรา
ไก่
ไป อบฟางมานะครับ
เอาน้ำเตรียมน้ำ
เป็นอย่างก็ได้ย่างนี่
ไปขาดเกียดเลยเงี้ยเลย
การอบครับ
เอาเห็นอบแล้ว
อันนั้นว่าอยู่ท่านเพิ่น
นี่นะครับ
ทำ ดูอย่างพ่อไปเอาอีกวะ พี่นะ
มาโลด
เต็มเตียงเลยพี่นะ
เอามา
ย่างยัง
รัก เมาอีกแน่
ย่างยัง
อยากโคกกันเลย
เอาสิซิมให้เบิ่งนะครับบัดนี้ครับ
เดี๋ยว
บานไก่ย่างวิเชียรเลยบาดนี้
ไปย่างเช่น
จากไก่อบฟางกลายเป็นไก่ย่าง
ครับแน่
นี่นะครับ
แล้ว รถเก็บบอกเลย
รอพี่น้องครับรอเบิ่งตอนมันแล้วเลยครับผม ไป
ครับสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตุ่มห้อมพี่น้องมากินข้าวกินน้ำชวนบ้านสวนนะครับเด้อ
มิสเตอร์ซัก
นะครับแนวกินนะครับ
มันอาจจะว่าอัน อูไก่บ้านเฮานี่ละ
นี่ครับ
มิสเตอร์ซักนะครับเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ผู้ว่าจ้างเงินรปภ
<laughs> รอพ่อก็มีย่ามก็มีครับ
ปิดคลิปแล้วปิดคลิปเนี้ยก็ได้เวลาสมควรแล้วอ่ะจ้ะ ขอกินข้าวกันเด้อครับ
ในเวลาสมควรนี่ขอ จุติอันไว้ในอันณโอกาสนี้นะครับเด้อ
ครับอันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวเซียนกันนะครับอันนี้คนแรกนะครับ
ครับสวัสดีพี่น้อง ครับสวัสดีพี่น้องเดี๋ยว บอกแห้งบอกแห้งเลย
คือวันแนะนำตัว
ครับสวัสดีพี่น้อง
ไหวอะ
ซื้อไว้ยังซื้อไว้ยัง
พี่น้องป้องไป พี่น้องป้อง
อ๋อ
ผม
อยากของซื้อว่าหยังคือไหวอย่างเดียว
กับผมลืมซื้อเดี๋ยว
รายงาน
จะเฝ้าเลย
รายงานตัว
อันไหนวะตอน
เอาไหม
ฮะ
มิสเตอร์ซัก
ซื้อไว้ยังซื้อไว้ยัง
เสียนสัก
ฝากเนี่ยฝากตัวนะครับเด้อ
ซื้อไว้ยัง
ฝากเนี่ยฝากโตนี่ซื้อหยังเนี่ย
ฮะ
ซื้อยังก่อน
เนาะ
เสียนสักเสียนหยังก็ว่าไปเถอะ
อันนี้สมศักดิ์อันบ่อทองครับ
เสีย
มิสเตอร์ซัก
นี่ นี่ครับ
มิสเตอร์ทูน
ซีเรียสซีเรียสวะ